สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้จะมาแนะนำการเล่นท่อน intro เพลงเงือกทองนะครับในเวอร์ชั่นเสือสองเลนะครับต้นฉบับจะเป็นของอ่าวอันดานะครับก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานก่อนนะครับ intro นะครับจะมีคอร์ด F นะครับ คอร์ด G คอร์ด E minor แล้วก็คอร์ด A minor อาจจะเล่นทั้งหมด2รอบนะครับผม มาดูกันทีละวรรคสั้นๆนะครับเหมือนเดิมนะ ผมจะสอนไปทีละคอร์ดนะครับเดี๋ยวมาดูการเล่นของคอร์ด F ก่อนนะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆจับคอร์ด F ในฟอร์ม F major 7 นะครับผมนิ้วชี้อยู่ที่สาย 2 ช่องที่ 1 นะครับนิ้วกลางสาย 3 ช่องที่ 2 นิ้วนางอยู่ที่สาย 4 นะครับช่องที่ 3 เพื่อนๆลองดีดจากสาย 4 ลงมานะครับ ให้ได้เสียงนี้นะ โอเคทีนี้มาเริ่มวิธีดีดนะครับผม เริ่มจาก เพื่อนๆดีดสาย 2 ช่องที่ 1 นะครับนิ้วชี้เรากดอยู่แล้วนะดีด 1 ครั้งครับ ต่อไปนิ้วก้อยกดลงไปที่สาย 2 ช่องที่ 3 ดีดอีก 1 ครั้ง เป็นโน้ตนี้นะครับ จากนั้นเพื่อนๆยกนิ้วก้อยออกครับแล้วก็ดีดจากสาย 4 ลงไปเลย รวมกันก็จะเป็น จากนั้นเพื่อนๆดีดขึ้นนะครับให้โดนสาย 1 นะ รวมกันจะเป็น เข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง เข้าใจนะครับต่อไป สาย 3 ครับ สาย 2 สาย 1 แล้วก็สาย 2 นะครับให้เอานิ้วก้อยกดลงไปที่ช่องที่ 3 จะได้ตรงนี้นะ ตรงนี้จะได้ อีกครั้งหนึ่ง 3 2 1 2กดนิ้วก้อยลงไปนะครับ ทีนี้ลองรวมทั้งวรรคเลยนะครับจะได้ อีกครั้งนะ เข้าใจนะครับนี่คือของคอร์ด F นะ ต่อไปเข้าคอร์ด G นะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ ต่อเนื่องจากคอร์ด F นะครับเราจบในฟอร์มนี้นะเมื่อกี้ให้เพื่อนๆยกนิ้วนางขึ้นไปสาย 6 ช่องที่ 3 นิ้วกลางขึ้นไปที่สาย 5 ช่องที่ 2 นิ้วก้อยยังอยู่ที่เดิมนะครับสาย 2 ช่องที่ 3 นะครับ จากนั้นเพื่อนๆดีดสาย 6 ตัวแรกนะครับเป็นเบสของ G นะ ต่อไปสาย 2 สาย 3จังหวะที่ดีดสาย 6 นะครับเว้นจังหวะนิดนึง เสียงนี้นะครับ ต่อไปดีดสาย 2 ยกนิ้วก้อยออกครับ แล้วก็สาย 2 ช่องที่ 1 นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วก้อยกดไปที่เดิมครับช่องที่ 3 ดีด 2 ครั้ง ตัวนี้จะได้โน้ตนี้นะครับ เข้าใจนะครับ รวมกับ ตอนแรกเมื่อกี้ก็จะเป็น นี่ของคอร์ด G นะครับอีกครั้งหนึ่ง เห็นภาพนะเข้าใจนะครับผม ทีนี้ผมจะเล่นจากคอร์ด F มาเข้าคอร์ด G นะครับให้เห็นภาพนะ เดี๋ยวจะหยุดให้เห็นภาพด้วยนะคอร์ด F ก่อนนะครับ ต่อไปคอร์ด G เข้าใจนะครับทีนี้เล่นแบบต่อเนื่องกันไม่หยุดนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะ เข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง พอเข้าใจนะครับช้าๆก่อนไม่ต้องรีบนะเราเล่นให้ได้ทีละคอร์ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามารวมกันนะครับผม ต่อไปของคอร์ด E minor นะครับ ช้าๆนะครับ ต่อเนื่องจากคอร์ด G เมื่อกี้นะครับเราอยู่ฟอร์มนี้ใช่ไหมให้เพื่อนๆยกนิ้วนางกับนิ้วกลางออกเลยครับนิ้วก้อยยังอยู่ที่สาย2ช่องที่3นะจากนั้นเพื่อนๆดีดสาย6นะครับ3สาย2สาย3รวมมันก่อนนะ6 3 2 3เข้าใจนะครับต่อไป สาย2สายเปล่าครับ สาย2ช่องที่1สาย2ช่องที่3แล้วก็สาย2ช่องที่1ตรงนี้จะได้เมโลดี้นี้นะครับ รวมกับเมื่อกี้ก็จะเป็น อย่าลืมกดสาย2ช่องที่3ก่อนนะครับ6 3 2 3เข้าใจนะครับอีกครั้งหนึ่ง6 3 2 3นี่คือของคอร์ด E minor นะครับผม ต่อไปเข้าคอร์ด A minor นะครับเล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ หาเพื่อนๆจับคอร์ด A minor เลยครับผมแล้วก็ดีดสาย5นะครับเป็นเบสของ A minor สาย3สาย1สาย3รวมกันเป็น5 3 1 3เข้าใจนะครับต่อไปเพื่อนๆดีดสาย2กับสาย3พร้อมกัน ครั้งเดียวนะครับ จากนั้นนิ้วก้อยกดลงไปที่สาย2ช่องที่3ครับดีดเส้นเดียว ตรงนี้จะได้ รวมกันทั้งหมดก็จะเป็น5 3 1 3อีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับเข้าใจนะเดี๋ยวผมเล่นมาจากคอร์ด E minor ให้เห็นภาพนะครับ คอร์ด E minor ก่อนนะครับ ต่อไป A minor ทีนี้เล่นแบบติดกันนะครับไม่เว้นนะ เข้าใจนะครับทีนี้ผมจะไล่มาตั้งแต่คอร์ดแรกเลยให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ คอร์ด F ก่อนนะครับ ต่อไปคอร์ด G ต่อไป E minor ต่อไป A minor ต่อไปแบบต่อเนื่องนะครับ เห็นภาพนะครับผม ต่อไปวนมาเข้าคอร์ด F รอบที่2นะครับ เพื่อนๆเล่นเหมือนเดิมเลยครับผม เดี๋ยวผมย้ำให้แบบเร็วๆแล้วกันเพราะเราเล่นมาแล้วเนาะ เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆจับคอร์ด F เหมือนตอนแรกก่อนนะที่ผมสอนนะครับ จากนั้นดีดจากสาย4ลงไป ต่อด้วยสาย1 สาย3 สาย2 สาย1 แล้วก็สาย2ช่องที่3 นิ้วก้อยกดลงไปนะครับ เท่ากับตรงนี้เหมือนเดิมนะ ต่อไปคอร์ด G เล่นเหมือนเดิมครับ ยกขึ้นไป แล้วก็ดีดเหมือนเดิมทุกอย่างเลย 6 2 3เหมือนเดิมครับ ตรงนี้ผมไม่ย้ำมากนะครับ เพราะว่าเราเล่นเหมือนเดิม ก็คือเล่นเหมือนคอร์ด F กับคอร์ด G เล่นเหมือนรอบแรกเลยครับผม เข้าใจนะครับ ผมไปต่อนะ ต่อไปคอร์ด E minor จะเปลี่ยนวิธีเล่นนะครับ จะเล่นแบบนี้นะ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อนๆเริ่มจากเบสสาย6นะครับ สายเปล่า E เบส E minor นะครับผม ดีดก่อนเลย ต่อไปสาย3 แล้วก็ให้เพื่อนๆมาจับสาย2กับสาย1ช่องที่3นะครับ แล้วก็ดีดพร้อมกัน รวมกันเป็น6 3พร้อม เข้าใจนะครับ 6 3 พร้อม ต่อไป สาย1สายเปล่าครับ สาย2ช่องที่3 แล้วก็สาย2ช่องที่1จะเป็นอย่างนี้นะ เล่นรวมกันก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ผม เล่นมาจากคอร์ด F ให้เห็นภาพนะ เห็นภาพนะครับ ต่อไปนะ ต่อไปคอร์ด A minor สุดท้ายนะครับ เล่นอย่างนี้นะ อีกครั้งนะครับ หาเพื่อนๆจับคอร์ด A minor นะครับ จากนั้นดีดสาย 5 สายเปล่านะครับ เป็นเบสของ A minor นะ ต่อไปสาย 2 ครับ สาย 3 แล้วก็สาย 2 อีกครั้งหนึ่งโดยที่ยกนิ้วชี้ออก รวมกันเป็น 5 2 3 2จังหวะดีดสาย 5 เบสนะครับ เว้นจังหวะนิดนึง 5 2 3 2 ต่อไป 2 3 5 5 2 3 2 2 3 5 เข้าใจนะครับ ทีนี้เล่นแบบไม่ท่องนะ แค่นี้เองครับ แล้วก็เข้าเนื้อร้อง ทีนี้ผมจะเล่นในวรรค คอร์ด F รอบที่ 2 นะครับ มาให้เห็นภาพจนถึงคอร์ด A minor นะ จะได้อย่างนี้นะครับ นี่คือในรอบที่ 2 นะครับ ทีนี้ผมจะเล่นทั้งหมดเลยนะครับ ช้าๆให้ดูหนึ่งรอบนะครับผม แล้วก็เข้าเนื้อร้องนะครับผม โอเค ลองฝึกดูนะครับ โอเค เพื่อนๆฝึกเป็นคอร์ดมาก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอามารวมกันนะครับ ผมว่าคงไม่ยากเกินไปนะ ยังไงก็ฝึกให้สนุกแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ